สวัสดีชาวราศีธนู แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วทุกท่านที่เป็นลัคนาธนูนะคะ ดาว พุธ ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวแห่งความสำเร็จ ความสมหวัง วิถีชีวิตการเจริญเติบโตของท่านเข้าบ้านตนเอง แล้วดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะคือความสุขความสำเร็จอีกตัวหนึ่ง ได้ตำแหน่งราชาโชค ถือว่าเกณฑ์ขยายงานไหม เกณฑ์ขยายชีวิตไหม เกณฑ์ที่จะทำอะไรแล้วคิดมุ่งหวังว่าเราจะเดินหน้า แล้วมันมีโอกาสเดินหน้า หรือแม้แต่ ด้านบวกคู่ ไม่ว่าคู่เซ็นสัญญา หรือคู่ค้าคู่ขายกัน หรือแม้แต่คนโสดอาจจะเจอคนที่อาจจะเป็นกัลยาณมิตรด้านใดด้านหนึ่ง หรือจะร่วมหัวลงลงกันไหม ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าเราจะสุขสำเร็จเราเรื่องอะไร เราจะมีความสามารถจัดการบริหารบางสิ่งบางอย่างได้เพียงใด แต่ในเมื่อดาวเข้ามาบอกว่าเกณฑ์ขยายชีวิตมันมาละ โดยเฉพาะมันมี โดยเฉพาะดาว แห่งการขยายชีวิตท่านเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ดังนั้นใครเร่งที่จะขยายอะไรก็แล้วแต่ให้รีบเร่ง ในเมื่อดาวเข้ามาละ แต่มันมีปัญหาและอุปสรรคไหม คือคนเกิดวันอาทิตย์ก็คงจะมีเรื่องทำให้ปวดหัวปวดหองอยู่ กำลังจะขมักเขม้นอยู่มีบางสิ่งมาตัดรอนทำให้เกิดความทุกข์หรือบางอย่างทำให้เกิดการเสียเงินก็เสียไปนะคะ ในเมื่อดาวมันเข้ามาทุกข์เราก็รู้เท่าทันทุกข์ คนเกิดวันจันทร์ มีปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างนะคะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราอาจจะโอ้เรากำลังขมักเขม้นขยันขันแข็งเลยมาบั่นทอนอะไรเราหรือเปล่า หรือเราได้รับภาระหน้าที่หนักมากยิ่งขึ้น คนเกิดวันอังคารงาน คนเกิดวันอังคารงานที่ทำนั้นก็จะเป็นภาระให้คิดอยู่สักหน่อยนึง คนเกิดวันพุธกลางวัน ไอ้ความมุ่งมั่นความแข็งแรงความขยันขันแข็ง หรือเราคิดว่าเราจะได้ทรัพย์ตรงนี้เราจะได้ตรงนั้นตรงนี้ก็ อย่าอยากเกินไป เดี๋ยวให้ดาวท่านจัดการให้ คนเกิดวันพฤหัสบดี ถ้าเจอใครที่เป็นคนงี่เง่างอแง หรือทำให้เรารู้สึกว่า เราจะสวนคืน ขอให้ระงับความรู้สึกนั้นใช้พลังเมตตาให้มาก คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มีภาระที่ต้องเคลียร์ แต่ด้านหนึ่งก็คืออย่างน้อย ถ้าจะเคลียร์เรื่องนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่คุณอยากจะได้เคลียร์ ขอให้รีบเร่งเคลียร์ค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน พุธกลางคืน ถ้าช่วงนี้จะยอม ให้กับคนอื่นหน่อย เราอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมา แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เรียกว่าโอ้โหแบบไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ถ้าคนนั้นไม่เจ๋งจริง แต่เผอิญดาวบอกว่าก้มให้สักเล็กน้อย แล้วก็ยิ้มเขาไว้ เผื่อเขาจะให้สิ่งดีๆ เผื่อเขาจะให้งาน เผื่อเขาจะให้ความมั่นคงแข็งแรงบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าใครรู้สึกว่า ไม่เคยออดอ้อนใครเลยสายหัวแข็งนี่ ก็ออดอ้อนสักเล็กน้อย นะคะ เดี๋ยวมันจะมีของดีกลับมา มันไม่มันไม่เสียหลายที่เราจะยิ้มแย้มแจ่มใสมันไม่เสียหลายที่เราจะเป็นกัลยาณมิตรกับใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบข้างเรา คนนั้นจะมีความสามารถขั้นสูงในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของการสื่อสารความสัมพันธ์การมีสัมพันธภาพที่ดี เพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมค่ะ ก็ไม่เสียหลายถ้าเราจะ ถ้าเราไม่มีอะไรให้ใครก็ยิ้มไว้ก่อน เป็นมิตรกับทุกคนไว้ก่อน หมาแมวเดินผ่านหน้าก็ยิ้มให้เขาเขาก็เป็นสัตว์ร่วมโลกกับเราก็ไม่เสียหลายนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธราหูซึ่งท่านเป็นสาย ชนชั้นในที่สูงมาก่อน แล้วพอเกิดมาในชาตินี้ไม่ว่า จะมีเงินมากหรือมีเงินน้อยคุณก็มีนิสัยและก็พฤติกรรม ของคนชั้นสูงอยู่เหมือนเดิม แต่ดาวบอกว่าก้มหัวให้คนอื่นสักเล็กน้อยแล้วจะโชคดี ถือว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูช่วงนี้ถ้าจะ ขยับขยายกิจการบางสิ่งบางอย่างรีบเร่งนะคะ